พร้อมครับ
โอเค
สวัสดีครับ ชื่อจอมนะครับ ธนธรเขื่อนแก้ว รับบทเป็นนายครับผม character ในเรื่องนะครับของนายก็จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนจะพาเพื่อนเข้าให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้อยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็พอเข้ากรอบปุ๊บก็ดูเป็นเหมือนเป็นวงกลมเลย ไม่มีกรอบเลย ก็คือพยายามจะเอาเพื่อนเข้ามาด้วย แต่ว่าก็เหมือนเพื่อนก็ไม่ตามมาอะไรอย่างงี้ ก็เป็นแก๊งกวนๆอะไรเงี้ย ผมก็พยายามจะ ตบๆให้มันเข้ามาอะไรเงี้ยครับ บรรยากาศในกองนะครับ ก็สนุกสนานมากครับ ก็มีเสียงเฮฮาจากพี่ไนท์ไม่ว่าพี่ไนท์ผมกันกันหรือพี่ฟุก หรือมีนปิงอะไรเงี้ยครับ ทุกคนก็เวลาทำงานก็สนุกมากอยากให้ทุกคนมาเห็นบรรยากาศทำงานคือไม่เครียดเลย ทุกคนมีปัญหาอะไรก็เหมือนจะมานั่งคุยกันช่วยกันอะไรอย่างนี้ สามัคคีกันมากเลยครับ
คือแบบตัวจี๊ดเลย
ปิง ให้น้องปิงเลย ป่วนสุดละ จริงๆ เรามาก็น่าจะเป็นผมกับกันกัน แต่ปิงคือที่สุดเลย แบบที่สุด ถ้าทุกคนรู้คือที่สุด ในเรื่องนะครับ ก็ไม่อยาก spoil เยอะนะ แต่ก็พี่ฟุกก็เป็นคนที่ถ้าสำหรับนายมองแล้ว นายก็จะมองว่า อืม มันมีอะไรสักอย่าง นั่นแหละครับ ขออธิบายคำสั้นๆอย่างนี้
ในเรื่องมันอย่างนี้แล้วตัวจริงล่ะครับพี่ปุ๊กเป็นไงบ้าง
น่ารัก พี่ฟุกเป็นพี่ที่ผมคอยปรึกษาอยู่ตลอด เรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วครับ เรามีอะไรเราก็คุยกันปรึกษากันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง acting หรือการใช้ชีวิตก็ตามครับ ก่อนอื่นเปิดทีวีช่องสามนะครับผมก็จะได้หลงกับผมไปด้วยกันนะครับ ก็ อยากให้ดูจอมใน character ใหม่ๆดูนะครับผมพวกเราก็ตั้งใจกันมากเลยนักแสดงทุกคนทำงานหนัก แล้วผมรู้สึกว่า ก็อยากให้มันออกมาให้ดีเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม ช่องทางการติดตามของผมนะครับ Instagram นะครับ jomtkx นะครับผม jomtkx ครับ
โอเค เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ตกความจริงว่ามีนักแสดงหายไปคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังตามหาตัวที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทางบ้านช่วยกำลังใจในการหาตัวนะครับพูดแล้วน้ำตาจะไหล ไม่พร้อมค่ะ อยากรู้ว่าถ้าตอบไม่พร้อมจะเป็นยังไงถ้าไม่พร้อมจะอัดอยู่นะครับไม่พร้อม